สบายดีทุกคนสบายดีเด้อ มื้อนี้ก็อยู่กับช่องเค้กน้อยสาวผู้ไทยแหละทุกคนมื้อนี้นะโซนเดียวกับสาวฟิล์มว่าสิกินเม้งมาเด้อทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสองบ่ายสามแล้วเนาะทุกคน ตอนนี้พอเดียวกำลังสิแปลงเม้งกลับไปกินอยู่อัน อันเคอเฮิรนสาวฟิล์มมาเลยทุกคนเออกงมาเด้ออยู่แต่พุ่นแหละสิไปพอเดียวหาแปลงเม้งก่อนเนาะ
แปลงเมงนะ
ทุกคนมื้อนี้เฮอสาวฟิล์มแปลงเม้ง
แปลงแนวเลย ถ้ามันคิดอยู่แปลง
แปลงเสื้อข้าวไหม้นะ
แปลงแนวเลย
แป้งใส่ข้าวใหม่
แปลงเมงบ่หรือว่าแปลงส้ม
หัวใจเธอเดิน เรามีไม่ใช่ไหม พ่อมันมีพ่อ มีน้องนี้
แปลงเมงธรรมดาก็ได้
ใส่ก็ได้เอาเนาะ
แปลงไปได้เอาเนาะกินกับมะม่วง
แต่ได้ข้าวไหม้
มะม่วงเรามีมีอันหนึ่ง
มีของของเรา
มะม่วงก็มีอันหนึ่งนะ สะตัวนี้นะคะอันนี้ มียี่ห้อ <laughs> จะ
งามซะเป็น
จะตัวนี้นะมียี่ห้อทุกคนค่ะอีหลีนะ มีอัน โอ้มีลวดลาย
เสื้อประแดะนั้น
อะไรตัวนี้
ประแดะธรรมดาเขาก็มีประแดะผงก็มี
ธรรมดาก็มีประเดี๋ยวผงก็มี
พอบอก อ่ะเสื้อนี้ก็เป็นนม น้ำตาล น้ำตาลเขาว่านี่เอาไว้ใช่ไหม
ชิลบุม
เขาว่าคนไม่ที่จะ
อืมตาม
นี่ถ้วยเดียวกับ น้ำให้ทุกคนนะ
มันจะแซ่บนะ นะทุกคน
อืมใส่เพลง
อยากกินอันนี้นี่ทุก
ตำ ซุปเพลง เกิดมันไม่ใช่ ยังเข้ม
เรื่องของประเดะเจ้าน้อยยังหันเจอกัน อันนี้บ่กลับเกินนะ กินแม่นี้ โคตรหวาน
หวานบ่มีส้ม
มากระทั่ง
เอาข้าวไหม้มาเพิ่ม อืมข้าวไหม้กันยังน้อยนึง พอบ่ดี
เอ็ม เมงมากระทัน
มากระทันนี่ก็มีแม่พอด้ามพอดีเลยทุกคนนะ เดี๋ยวซื้อกับกระจกยันเงินหมด อืม
อันนี้ การเรียกกิน ตกลงให้แถว ให้แถวเพชรจัดการ
ค่อยนะว่าซาฟี่มันปรุงมาได้ซาฟี่มันยังค่อยๆปรุงทุกคน
มักท่าน กินมากระทันทุกคน มาทันเมือง
อืมสิ่งมันก็แซ่บบ่
มื้อนี้น่ะ ผมค่อยกับเจ้าเค้กเข้าเมืองนะแต่แบบไม่ได้ถ่ายคลิปนะทุกคน เข้าไปเข้าไปเวะเนาะเจ้าเค้กเนาะ ไปเวะกันเลย แวะซื้อมากระทันกระจง กระจงมีมีเงินซื้อมากระทันกับกระจงก่อนเนาะ
กระจงซื้อนะ ยังเงิน
กระจงซื้อ
ยังเงินมีพ่อยังเงินมีจุกน้ำมันรถ
ไม่กินพูดละน้อย
นี่ทุกคนนี่ก็คือเมงที่เฮาแปลงแล้วนะทุกคน แต่ก้าว่าสิแปลงเมงหันต่ำโหซิเคอร์เสื้อทุกคนเอ้ยแต่ว่า โหซิเคอร์เฮามันน้อยเดียวนะเฮาก็เลยแปลงปรุงไปแบบนี้ซะเนาะ สิเอาไปกินกับมะเดื่อเนาะแล้วก็มีมะม่วงนี่ นี่ทุกคนตอนนี้เฮาก็สิเอาไปกินอยู่อันกกมะเดื่อเพื่อเฮิรนสาวฟิล์มพุ่นเลยทุกคนเลย
กินอยู่เดินย่น
ไปกินอยู่เดิน อยู่เดินวังเวิร์นแถวพุ่นแล้วทุกคนเลย บ้องข้าวสาวฟิล์มเอ้ยบ้องข้าวหลามมื้อนั้นแหละ ทุกคนตอนนี้เฮาก็ลงมา ฮอดกกมาเด้อแล้วทุกคนแต่ว่า สิเอาได้หรือบ่นี่ มีรู้จักทุกคนเอ้ย มันคืออยู่สูงแถวะ เดี๋ยวสิโซนสาวฟิล์มไปเบิ่งกกนั้นนะทุกคนว่าเป็นบ่ ทุกคนอยู่ว่าสูงสูง เธอเมงจะถือลงมา ปัญหาก็คือว่าสิเอามาเด้อนี่ได้บ่เนาะ นะทุกคน ฮอดกกมาเด้อ โอ้ยนะหามีอยู่อันดีฟกับฟิล์ม อ้าว นะฮะ น่ะทุกคนก็มาเดินนะ เพื่อสาฟิล์มนะขึ้นเอามูขึ้นไม่ได้ เพื่อจะขึ้นลงไม้ไม่ได้นะ สีเพื่อสาฟิล์มขึ้นเนาะ
แล้วก็ไม่รู้
ทุกคนตอนนี้ก็เฮ้อสาฟิล์มขึ้น เอามาเด้อ
ลิงน้อย
ไปเลย ค่อยเสือค่อยขึ้นมีได้ทุกคนเลย
คน มีคนเยอะค่อยหัวลิงน้อยลิง ลิงกับลิง ลิงน้อยปีนกกไม้ได้ไหมทุกคน
โอ้ย
บ่ได้ยาก บ่ได้ยากเลยบ่ได้ยากเลย
ทุกคนเลยสาฟิล์มมันขึ้นพาดพุน โอ้
นี่นะนี่นะ เอาเลยเลย
เอาแน่นอนเลย เสื้อสิเลย
เอาเป็นโพสที่เราว่าเห็นโพสหน่อย
มากน้อยๆ <coughs> อันนั้นทีมลงมาก็ลงไปล้างยี่เซ่จริงๆเฮ้ยสาฟิล์มทีมลงมาทุกคนเลย
อันนี้ บางทีก็ไปกินของเองก็ได้
ตอนนี้สาฟิล์มมาทีมลงมาเลย เฮาแล้วจังเก็บเนาะ
ที่เราเขาไม่เห็นเลยนี่นะ
พี่เลย
ที่หนูไม่เห็น
เดี๋ยวอยู่หลุมอ่ะ
ไม่ได้สุก
ซุกก็เอา ทุกคน มาเดิน
เดี๋ยวเดี๋ยวหาพวงงามๆให้ก่อน
อันซุกก็มี แล้วเราสิเก็บเอาเนาะทุกคนเก็บแล้วกะ สีอันนั้น อีจิมมี่ ระวังนะ
อีจิมมี่มันไม่รอหรอก <laughs> มันไม่ออกมาหรอก นี่นะทุกคนนะ
ปอ ปูอยู่ตรงหน้าเฮ้ยงาต้นนี้งามนะเฮ้ย นะกกตัวนี้
โอ้นะนะนะพอนะ
นะฟิล์มเลยขึ้นด้วยต้นนี้นะ
ตัวนี้นะ
เออ
หน้าโพนั้นกัน
ไปไปเอา
เอ็ดอันนั้นทั้งหมดเอ็ดทั้งหมดในอันคูณ คูณคูณสาม
โอ้ทุกคนเอาสฟิล์มมาขึ้นจนฮอดปุ๊
เราได้มาเจอเยอะมากเลย
เธอยังไม่พอหรือ อือหือทุกคนเอาสฟิล์มทิ่มลงมานะ
เอาเสื้อคู่ไปล้างนี่สิ
แล้วเราก็สิเอาไปล้างอยู่เซ่ไปกินอยู่พุ่นเลยเนาะทุกคน อือหือ พ่อเถอะ มันลายแล้ว น่ะทุกคน นี่คือมะเดอนะคะ มะเดอนะทุกคน เดี๋ยวเราสิเก็บสักครู่ก่อนเนาะ
มาดามาดา
โอเค จะลงแล้วเหรอ
ทุกคนค่อยกระโดดลงนี้
ถ้าเบิ่งทุกคนสฟิล์มว่าสิกระโดดเนาะ
ยอกยอกนะ ยอกยอกทุกคนค่อยสิไปอันนี้ มาลงทางลงทางผิดเดี๋ยวเขาเอิ้นนะ
ลงทางปลายขึ้นทางกกลงทางปลาย
เออขึ้นทางกกลงทางป่า
โอเค
ขึ้นทางกกก็ต้องลงทางปลาย
ตอนนี้สฟิล์มสิลงแล้วนะจ๊ะ
ลงแล้วค่ะ อ้าวดูนี่ก็มีไม่เดินนะ
อือหือ
วู้ ป่านี้ก็มี อืม
อือหือ
อืม
ยังไม่พอหรือ พอแล้วทุกคนตอนนี้สฟิล์มสิลงแล้ว ลงกงไม้ก็ลงทางปลายนะจ๊ะ ค่อยนะค่อยขึ้นมีได้กงไม้
แล้วก็
เป็นอะไรสฟิล์ม คุณโอเคไหม
ชิวชิว ชิวชิว
ชิวๆจ้ะทุกคน
หาเก็บมาเด้อ
สาวฟิล์มขึ้นกับสาวฟิล์มเก็บ
แถวนี้แหละที่มันลงมา
ก็คือว่าเขาเป็นผู้จับกล้องให้ทุกคน ก็เลยมีได้เก็บมาเด้อ
มือกล้องเรานี่มีหน้าที่จับกล้องอย่างเดียวนะ พ่อมาทำไม
โอ้เดี๋ยวหาก็เรียกอะไร
มะม่วงมันหล่อมันจะมะม่วงมันมาแต่สิเลย
มะม่วงมันมาจากไหน ต้นมันก็ไม่ใช่
มะม่วง มะม่วงมันมาแต่สิเด้อบัดนี้
พาทุกคนมันนี่สิลงไปล้างอยู่เซ่พุ่นเลย
กินอยู่ด้วยไม่กินอยู่เซ่
ลงไปกินอยู่แคมเซ่พุ่น
ไปกินแก้มเซ่
ถืออะไรเด้อ ไป เฮาสิลงไปกินอยู่แคมเซ่พุ่นเลยทุกคน
แคมเซ่นั่งซิวซิว
นั่งเอาวิวสวยๆ
นั่งโอ้นายสนพักเขานะ
ที่เราสนใจเห็น
บี ที เอส
บ่แล้วแม่เพิ่นนะอยู่สิละ
สนใจนี่ก็สูงส่วนหนึ่งนี่แต่ ทั้งเทิง
อยู่หน้าพุ่น
ไม่น่าเอ้ยป้าโอ้ยกันที่
อืม
ถ้ากันรู้ส่วนนี้เสือจะได้ด้วย
โสนเพื่อนเอาตัวนี้ ไปทุกคนข้าสิไปกินที่พุ่นละ ไปล้างมาเด้อแล้วก็กินที่พุ่นเลย
เป็นเดียวเด้อทุกคน เป็นอันเป็นพี่เดียวว่าเป็นมือกลอง
เป็นมือกล้องทุกคนเนาะ เมื่อกี้นี้นะค่อยจับวันนี้กับสาวฟิล์ม ไปน้ำเดียวกับเขาสองคนนี่เนาะ ครับ
เออขาดเพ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 อมือนี้นะขาดเพอ
คุณคนนี้ค่ะเขาไม่ได้มาด้วย
ขาดคุณคนนี้
เจ้าคนดีใบที่เลยน้องมือนี้เขาอ่ะมือนี้คอยกับสาวฟิล์มนะพอเดี๋ยวเฮาไปในเมืองหากะมานะก็เลยพาเดี๋ยวมากินเมงมาเด้อยูเซ่
ตอนนี้ก็งามเลย
ฮะ
เนาะตอนนี้ก็งามเดินว่าพื้นเดินหญ้าเขียวอุ้ยคุย แต่ว่า <coughs> ยามมันเยอะเป็นยามฝนแล้วเขียวก็มีมีเขียวไปเลยเนาะสาวเค้ก
ล้างมือ
พุ้นพุ้นน้ำไหลพุ้น อันนี้น้ำมันอ่างละ สนสาวโมเลยทุกคนนี่นะ สนแม่เรา แม่สาวโม
ดูเลือดละ ไม่ต้องเป็นเห็นไหม
เราไปอยู่ทางนี้ดีกว่ามันแดดนะ <laughs> นี่นี่นี่
เออ
เนี่ยหอนไม้ตัวนั้น
ตัวนี้นะ
มอผู้
ตัวนี้นะ
ยับลงอีผู้โอเค ทางพุละ โอเคหอนตัวนี้แหละ
มีเครื่องกับมันยาก
นี่
มาหอดแล้วทุกคนนะ เดี๋ยวสปีดมายากกันจังหน่อย เพื่อสปีดอดใจเล่ากันเยอะ
ว่าเดี๋ยวอดใจรอนนางปิดมายาเสยอยู่
เรา
หนาวเด้ ลงน้ำค่ะหนาว
เราจะมากินเมี่ยงมะเกลือ
มาเด้อเด้อ
มาเด้อทุกคนนะ ตั้งพอเดี๋ยวมายุ่งมาย่าอะไร ค่อยมาฮุบอันนี้มาหมุนกับมันเต็มแล้วนะ ไปลงไปยืนกินอยู่คนนึง
ยืนกินก็ได้
เดี๋ยวสิให้สาวฟิล์ม ลงไปยืนกินเนาะ ค่อยสิล้างกิน เห็นมั้ อันมู่นะเพ้นไปเบิ่งให้มู่เลย
เห็นเห็นค่ะ
อุ้ย มาทุกคนกินเมี่ยงมาเด้อสาวฟิล์มยังมีมาตอนนี้นะ มีอาบแม่น้ำมื้อนี้นะ หนาว
อืมโอเคนะเบิ่งนะทุกคนเฮ็ดคักอะไรนะ
อาบแล้วสิไหม
เธอเธอลงน้ำก็ลงสิเด้อ
มาหาฟิล์มอยู่น้ำเอา อือหือ ว่าฟิล์มน้องส่งขาสั้นมา แซ่บถึงมีมองแซ่บ เป็ดอะไรนะ
คอยนี่ได้มะม่วงแต่งนะ ขึ้นไปเอา ขึ้นไปเอาอยู่กงกงมาเด้อมะม่วงนี่ ติ่งจับแต่แต่ละห้า
มาเดี๋ยวสฟิล์มมันมีย่าง จับข้อเสือหนาวเลย มาเด้อก็ล้างไปน้ำกินไปน้ำทุกคน
มันเลิศค่ะมันเลิศเลย
ฟุกอะไรนะมากินนี่นะเนาะสมัครคักแฟนจ้ะ
เลิศจะเป็นเป็น เลิศก็ลอกกินเพราะว่า มันได้ล้างมันไม่มีอันเจอ อือหือ
เอาเดี๋ยวจะมาเอาโมงอะ อือหือ หอมไหม
เอามีถือน้ำมา
เอาเธอได้ตั้งใหม่แล้ว ได้ตั้งใหม่แล้วจ้ะ
ตั้งเถอะ
<laughs> จับพักอะไร มดเป็นจ้างเออ
เธอ
เทสนะ เมื่อกี้กระปุกอะไร อืม
เฮ็ดอะไร ไม่ไหวเยอะ
อืม ไปกับส้มไปเอาเดี๋ยวนะ
กินมาอันนี้ก็
น้ำกลิ่นแบบ มันจับแล้ว
มีเยอะคิดสภาพเลย กิน กินส้มสำคัญ
มื้อแรงทุกคนนะ เก็บของไว้เลย
ได้เยอะ
อื้อหือ หอมส้มหอมเผ็ด หอมเดี๋ยว เห็นหอมเลอะ
แล้วแบบซี่เย็นๆนี่
อย่าว่านะเหมือนเงิน เมื่อครั้งมันแหน่อะไร โอ้ยโหเลย มันก็น่าเงินกับท่านนี้เลย โอ้ยของเต็มเลยนะ
มื้ออื่นบ่ เลย
มาอื่น ไปตอนเช้าเนาะ แต่งกินง่ายเนาะ
เอ๊ะ
ไปเก้าโมงเนาะ
อืม อืม
ไม่ได้เก้าโมงมีตื่น
เก้าโมง
เสื้อชุดบิกินี่ไปเด้อ
โอเค มื้ออื่นเราสิใส่ชุดบิกินี่ไปเข้าป่า บิกินี่บิกินี่เข้าป่า
ชุดนี้ใครเคยใส่บ้างคะ ยกมือขึ้น สักวันหนึ่งเราจะรวย นี่ทุกคนตอนนี้ก็กินเมงเพลกะ มีเม้นว่าอิ่มเพชรทุกคนเอ้ยเพชร <laughs> เบิ่งสภาพสฟิล์มนะ พอเดี๋ยวเพชรแล้วพอเดี๋ยวขึ้นจะกินน้ำมันนี้นะ <coughs> แซ่บยุ่งไห้แล้วสมันเพชรนะเสื้อมาคิดหลายคน รู้สึกนั่นเลยฟิล์ม
รู้สึก
เพชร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 ทุกคนสฟิล์มเพชรนะเพชรจะตัดรูปตาโปทุกคนเลย
เอ็ดแท้เดี๋ยวพวก
เอ๊ะแพ้พ่อถามว่า พ่อบอกพ่อบอกเสื้อมาคิดกันสมอย ลงมาเอาฟิลยูเซ่ทุกคนเลย มือหน้าจากมาอาบน้ำเซ่เนาะฟิล์มเนาะ
มามามา
วันหน้าเราจะมาอาบน้ำเซกันนะคะ
<coughs> อาอาบน้ำเสเอาฟิวจังเฮา
จากหนาวผิงไฟ
เผ็ดเด้
เพชรของแท้ ทุกคนตอนนี้ค่อยกะ มาแต่กินส้มน้ำสาฟิล์มกินเม้งน้ำสาฟิล์มมาเนาะทุกคน มันนี้ค่อยก็มาฮอดเฮิร์แล้ว มันนี้สิหานึ่งข้าว ล้างถ้วยกันเนาะทุกคน